เว้นกรรม
วันนี้กลับบ้านไปหาผู้เฒ่าไง
ตะกี้ฝากตะเขา
มันลำใกล้น้องมาไง
ไปไปบายพระก่อนลูก
อุ้ยชุดนี้สวยอ่ะ อยากได้อ่ะ อยากได้น้ำเขาอยู่
อืม
อยากได้น้ำเขาอยู่
<laughs>
แม่อะไรอะไร
เอา
แม่อะไรอะไรตัวนี้
สุดไหนอีก
สีม่วงแล้วมาก
นี่ติ
สีมันบอกพี่บวนเลย
หัวสีม่วงคือสีบอกพี่ปวนวะ
บอกพี่บวนสีอย่างสีดำ
สีแดง
อ่ะ
นี่แหม่คือหนามึงตอนนี้แหม่มึงหันหน้าไปหาตัวเองดู <laughs> เออนั่นละนั่นละสีบอกพี่พวน
ยังมันแจเดี๋ยวแม่
นั่นมันแจมันก็เป็นสีแดงแป๊ดแลด
แดงไปแล้วก็ยังสีปากเจ้า
เออ
เอ๊ะ
โอ้ยสีสวมตัวนี้
สีจ้วมกู
<laughs>
เอากล่องก็มาโฟกัสนะ เขาเครียดให้ผมอีกแล้วครับทุกคนช่วยผมด้วยครับเมื่อกี้ผมมาไม่ทันครับ ผมพาแต่ไปหา
โอ้ยแก้มเห็นแสงเท่
ไม่ยังก็เถี่ย
ฮะ อุ้ยเสียนเทเลย
มาไปคอยซื้อให้บ่
ไม่ได้นะจิกเดียม
ไปไปลูกไปจวด
ไปไปเฮงเฮงปังปัง
ไปลูกไป
ปัง ดังดัง
นั่นจังจีละ
มันก็ให้กวาดถึงร่างแกหลอดตัว
อีหลีเสียเปรียบตลอดเลย มื้อนี้ให้แต่ถือกล่องสองอัน
สวยเนาะแม่เนาะ แล้วสีปากสีบล็อกตากับเขากันดีแฮะ เอาวันนี้พี่ลำเพลิน
เอามื้อนี้พี่ลำเพลินก็มาตัวนี้เมีย
มันได้สูตรมาอีกแล้วหัวหน้าหน่อยไป ชุดพี่เพลินน่ารักจังเลยวันเนี้ย ไปเยอะ มันใกล้ตี โอ้ยไปเยอะ โอ้โหโอ้โห ศิลปินที่ค่าตัวสูงที่สุดในวง
ขอบคุณค่ะ
ลำเพลินมาถ่ายรูปกับพี่
โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ มันบังหนาปะ โอ๊ย เอาหัวหน้าคอยเฮ็ดเป็นบ่เอา ว่ามันมาเป็นหัวใจ ว่ามันมาเป็นแบบนั้น ว่ามันมาเป็นหัวใจ โอ้ยหัวหน้า
มันเป็นมาแล้วไม่จะสี่บอ
หัวหน้าคอยเฮ็ดหัวใจบ่เป็น
ไปแม่แม่แก้มเลี้ยยัง เอาค่ะเอา ข้างหลัง
ชุดนี้ใส่มือได้งามมือนั้นเนาะแม่จีเนาะ
แม่
ชอบที่ผมชอบ
มันขึ้น
มันเด่นนำรองเท้าเนาะ
มันเด่นถ้าสดมันไม่
แมน มันรับกันเบิด
ถ้าสดมันมาคู่กันรองเท้าแล้วมันจะงาม
แมนเนี่ย
วันนี้ไม่มีแมงกะบี้นะคะ แมงกะบี้ไม่มาตอมนะคะวันนี้น่ะ
เอานี่ยังเนี่ย บอกติ๊กเมื่อกี้ดิ อยากกินซีรีส์อะไรแต่ว่า
โอ้ยอาบน้ำหอมบิลาสู ฉันละคิ้วน้ำหอม ขอบคุณค่ะ ได้ปะ
น้ำหน่อยต้องเครื่องราดน้ำ
มันโหลดติ
ไล่ไปในรองเท้ากับดอกน้ำอะไร
ปังปังค่ะ ปังปังค่ะ ยืนดีๆยืนดีๆ
วันนี้อุ๋งอิ๋งใส่พรุ่งนี้ฝ้ายนิรุบลใส่จบ
ใส่หยัง
ชุดนี้
ป้ายนี่เราพ้นแสดงแค่ขาเด้
มันใส่ได้ใส่ได้นะเวอร์ไม่ใส่ได้หมดเลยแต่ว่ารองเท้าใส่ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่
เป็นยังแม่ก็ใส่มาได้ลูก
ไม่จริงๆพี่ฝ้ายใส่ได้หมดเลยแต่ว่าคือรองเท้า
อ้าวอย่างสีม่วง
อ่าคนมา
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอ
มันหนักมองให้มันใหญ่
เมืองที่จังหวัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ยืนเฉยๆไม่ต้อง
ฝากไว้ด้วยกันครับพี่น้อง
แล้วพอยืนเฉยๆนะลูก
เยาวชนรุ่นใหม่จากจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเยาวชนรุ่นสืบสานวัฒนธรรมหมอลำ
ไม่งั้นก็บอกพี่ปอว่าไม่ต้องเอาขึ้นสูงเอาเสมอ
ภาคอีสานใต้บ้านเฮาให้ขึ้นชื่อว่าอีสานสืบไปครับพี่น้องครับ ขอเสียงคนหน่อย
เป็นยังดอกพันเอาขึ้น
น้องสิตกใจว่าแม่นหยัง เวลามันเกิดทรงระยะอันผู้เอื้อยกับย่านน้องตกนะย่านน้องตื่นอยู่เตียน่ะ
เพราะเราแดนเซอร์มันเต้นแห้งไงเพลงอุ๋งอิ๋งอะแดนเซอร์มันเต้นแห้ง แต่ยืนผู้เดียวก็ส่งตัวไปอยู่อีหลี ไอ้ตัวเลี้ยงเขามันโยกเวลามัน
แม่นมันโยก
แล้วมันเสียสมาธิด้วย
ถ้ายืนผู้เดียวกับตื่น
ยืนผู้เดียวก็เติมบ่แห้งเหรอ
อีหลีเด้
ต้องให้ข่อยยืนไหมเพราะว่าข่อยผู้น้อยที่สุดเราข่อยใส่มาตรฐานที่สุดในวง
ฮะ อะไรนะ เอาใหม่สิ เอาใหม่ เอาใหม่
ยังก่อนนะ
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ชัด
เอาบอกใหม่เบิ้ง
แค่บอกว่าต้องเป็นฝ้ายนิรุบลเท่านั้นที่ยืนบนไฮดรอลิกคนเดียวได้ เพราะว่าไซส์มาตรฐานสุด
โอ้ย
ตัวเล็กสุด
โอ้ยข่อยบ่เสื้อ
อุ๋งอิ๋งใหญ่เกิน
ข่อยบ่เสื้อ
มีศรัทธาในข่อยก็นั่นแหละ อีนั่นก็นี่ยืนเห็นนะเซเวียอยู่
มันด้วยความที่กลืนบ่เข้าคายบ่ออก
เออ
ความรู้สึกแบบ
ขอบคุณครับพี่น้อง
คือคู่ก็คือคู่มันก็ความน่าเชื่อถือมันก็มีอยู่แต่ว่า เรื่องนี้มันกลืนบ่เข้าคายบ่ออกอีหลีที่มาว่า
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะอยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่
ครูฝ้าย คนเดียวเท่านั้นที่จะเต้นแล้วมันเป๊ะที่สุดเพราะครูฝ้าย มาตรฐานสุดตัวเล็กสุด
บอ
ๆ และแล้วมื้อหนึ่ง
แล้วเขาก็บ่ลื่นข่อยจะเข้าเลยเด้
หนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้อง
เขาก็ใหญ่หัวข่อยก็ทุกคน
แล้วคือคนอื่นตัวเท่ากันหมดยกเว้นฝ้ายน่ะ
ฟังเพลง พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่
กับพวกคนจมมาสั้นแหมบัดฉันขึ้นมันบ่สั้นเด้
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
ปั่นโค้งดีได้ล่ะ
มันอยู่นิ่ง
บ่เก่งปานใดดอกจ้า
บ่กล้ารอแหลฉัน
แต่หนูก็สู้
น่าสงสาร
เลย
เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
น้อง น่าสงสารแห้ง
มาแล้ว
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบ
วันนี้กล่องแบบใหม่บ่ได้ถ่าย
กล้องแบบใหม่
รับหนูให้
กล่อง
ออก
หนูไปหัดอยู่หลังเวที
โปร่งแสง
กล้องแสง
หนูบ่รู้
แต่ว่ามีใครค
เลยไปห พ่อโจอยู่หลัง
เอาตามีอันนี้มาเปล่า
อุ๊ย
แต่แล้วมีใครมา
ฉันมักตาเด้อสู
ตาเขียวคือสีของเอิบ
ไม่ว่าจะตาเขียวโลกระเขียว
ตีแม่
โอเคครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า